เอ้ยสวัสดีพี่น้องเอ้ย ชาว ยูทูบ ทั้งหลายมึงไง ตั้งแต่น้อยจนเฒ่าข่อยอยู่กับอ้อย แต่ก่อนเป็นลูกน้องเขาเป็นอยู่อ้อยแต่ยังน้อย กูมือนี่ว่าเฒ่าแก่เขารวย ไปล่องเบิ่ง แฮงถูกกว่าเก่าพี่น้องไอ้เบิ่งไง รถปั่นหญ้าก็ยังบ่ตายยังสิได้ฉีดยาอีกอยู่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ย บ่มุม บ่มุมถังคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เอารถปั่นอะไรนี่พี่น้อง ปั่นมันก็ปั่นได้แต่ในนี่แหละมัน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 ปั่นบ่ได้ในข้างกออ้อยนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิ่งนี่ มาซอยในผู้ใดก็ได้ เฮ้ย เมื่อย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  ไอ้น้องเศร้าไล่อ้อยทั้งหลาย อ้อยก็คือบด โลละสี่บาทเนี่ยคือมันเนี่ย งามงามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ละ